สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีการประชุมนัดแรกไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ แม้ว่าศูนย์นี้จะยังไม่เป็นที่มั่นใจของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้มากนักนะครับ ว่าจะสามารถดับไฟใต้ได้หรือไม่ แต่ว่าทางรัฐบาลเองก็เชื่อมั่นว่าศูนย์นี้จะทำให้การทำงานของหน่วยงานปฏิบัติต่างๆ ในพื้นที่มีความเป็นเอกภาพมากขึ้นนะครับ หน่วยงานนี้ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะติดตามประเมินผลเร่งรัดให้หน่วยงานที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่นั้นทำตามกรอบหรือว่าทิศทางหรือตามยุทธวิธีหรือยุทธศาสตร์ที่ได้มีการกำหนดออกไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามในขณะที่ทางกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนั้นก็มีการประกาศใช้สงครามกรองโจรในการที่จะสู้รบกับฝ่ายรัฐมากขึ้น ศูนย์ที่ตั้งขึ้นอยู่ในกรุงเทพแล้วก็สั่งการจากกรุงเทพนั้นจะสามารถประเมินสถานการณ์ได้ทันท่วงทีและทำได้ดีแค่ไหนอย่างไรนะครับ มาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีนะครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะครับ
ยินดีครับ
ท่านมองอย่างไรให้ความผิดพลาดความล้มเหลวจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าเรามี ทหารตำรวจพลเรือนต้องล้มตายบาดเจ็บทุกวันในพื้นที่ภาคใต้ ถ้าจะถามว่า ความผิดพลาดหรือว่าปัญหาหรือความล้มเหลวของการแก้ปัญหาภาคใต้มันอยู่ตรงไหนครับ
สำหรับปัญหานี้คือเวลานี้รัฐบาลกำลังแก้อยู่นะประชุมเมื่อวานนี้ก็
ครับ
ผมพูดมานานแล้วครับว่า ภาคใต้เนี่ย ไม่มีเอกภาพในการทำงาน ที่ผมพูดไม่มีเอกภาพเพราะอะไรเพราะว่า อย่างสบตเนี่ยใช่ไหมขึ้นสำนักนายกกรมน
ครับ
ภาค 4ขึ้นกับทางทบ
ครับ
กับทหารนะครับแล้วสปก.ขึ้นทางตำรวจไม่มีเอกภาพ
ครับ
แต่เมื่อท่านนายกเนี่ยท่านตั้งศูนย์ อันนี้ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้มีเอกภาพขึ้น
ครับ
ผมเคยพูดเสมอว่าวันนี้ปัญหาภาคใต้นี่ เป็นปัญหาที่ โจรแบ่งแยกดินแดน เป็นสงครามกองโจรที่เต็มรูปแบบ
ครับ
พูดง่ายๆเหมือนสมรภูมินะฮะ ซึ่งทางทหารเราถือว่า ถ้าหนึ่งสมรภูมิเนี่ยต้องมีหนึ่ง commander ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ที่มันมีปัญหาคือ3 commander มันก็เลยต่างคนต่างทำงาน
ครับ ถามท่านนิดหนึ่งตอนนี้ในส่วนของทางกองทัพหรือว่าทางทหารเองเนี่ยมองสถานการณ์ภาคใต้ว่าเป็นสงครามไหมครับหรือแค่ก่อความไม่สงบธรรมดาหรือมองเป็นสงครามหรือมองอย่างไร
แต่ผมเนี่ยนะฮะผมอยู่ภาคใต้มานานนะครับ
ครับ
ผมมองว่าวันนี้
คือสงครามเหรอ
เป็นสงครามกองโจรที่เต็มรูปแบบ ตามแผนบันได7ขั้นของกองโจร
ครับ
วันนี้เข้ามาอยู่ขั้นที่7คือทำการปฏิวัติ
ครับ
เพื่อแยกออกเป็นรัฐปัตตานี นะครับ
ครับทีนี้ในเมื่อ ทางผู้ก่อความไม่สงบมีการประกาศเป็นสงครามกองโจรและอยู่ในขั้นที่7แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
การจะสู้รบหรือว่าการจะต่อสู้กับสงครามกองโจรมันก็ต้องสู้แบบสงครามกองโจรด้วยกัน อย่างนั้นใช่ไหมฮะถ้างั้นแสดงว่ายุทธวิธี
ใช่ครับ
ของฝ่ายรัฐจะต้องปรับอย่างไร
คืออย่างนี้ครับการสงครามกองโจรเนี่ยครับ เราจะชนะได้เนี่ย เราจะต้องดึงประชาชนเนี่ยเราเป็นพวก
ครับ
นะครับ ทีนี้กองโจรเนี่ยมี3ระดับ 1 แกนนำ 2 กองกำลังติดอาวุธ 3 แนวร่วม แนวร่วมเนี่ยเราถือว่าสำคัญที่สุด
แนวร่วมก็คืออาจจะเป็นประชาชนทั่วไปใช่ไหมฮะหรือยังไงครับ
ครับใช่ครับ ประชาชนทั่วไปเพราะนั้นยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยอันแรกคือเราต้อง
อ่า
ครองหมู่บ้านให้ได้
อืม
ต้องแยกประชาชนออกจาก กระบวนการก่อการร้ายให้ได้เหมือนแยกปลาจากน้ำ
ครับ
ซึ่ง ตามยุทธศาสตร์ ในการทำสงครามกองโจรนะฮะเขามี3ขั้นตอน อันแรกคือ search นะฮะ search ก็หมายถึงว่าเราต้องแยกให้ออกว่าใครเป็นแกนนำ อันไหนเป็นกองกำลังติดอาวุธอันไหนเป็นแนวร่วมเขาเรียกว่า
ครับ
search ข้อที่2 destroy
อืม
destroy นี่หมายถึงการพูดตรงๆทำลาย คนที่เราทำลายคือว่าเราต้องแกนนำกับกองกำลังติดอาวุธ
อืม ครับ
ถ้าเราไม่ทำลายสองอันนี้ เราจะดึงประชาชนมาเป็นพวกได้ไง
อ๋อ ถ้างั้นใน3จังหวัดหรืออาจจะ4อำเภอของสงขลาเนี่ย คนที่เป็นแกนนำจริงๆเป็นแกนนำติดอาวุธ
ครับ
มีประมาณสักเท่าไหร่
คือระดับนำเนี่ยครับมี จังหวัดละประมาณ50 คน
50 คน
นะครับ กองกำลังติดอาวุธนี่ จังหวัดหนึ่งประมาณ100 กับ 300 คน แนวร่วม 3,000
แนวร่วมไม่ต้องพูดถึงถ้าหากว่าใช้ยุทธวิธีของท่านก็คือว่าแกนนำกับ
ครับ
กองกำลังติดอาวุธอันนี้เราต้อง
ติดอาวุธ
กำจัดเลยแหละ
ต้องกำจัดครับ
โอ้ทั้งนั้นก็ต้องตายกันเป็นอีกเป็นร้อยเป็นพันสิถ้างั้นฮะ
คืออย่างนี้ครับก็ยุทธศาสตร์ของเรานะฮะ
ครับ
พวกนี้ก็ถือปืนคุมประชาชนอยู่ ผมบอกแล้วว่าเราชนะสงครามกองโจรได้เนี่ย เราต้องดึงประชาชนเป็นพวก
ครับ
ผมในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้ากองโจรมาเก่า ผมรบอยู่เส้นทางโฮจิมินห์
ครับ
อยู่ในเวียดนามเหนือหลายปี แล้วตอนหลัง ปี 2024 สถานการณ์รุนแรงแบบเนี้ย ผมก็ถูกส่งไปอยู่ในภาคใต้
ครับ
4 ปีเนี่ยคุณจอมเชื่อไหมครับตายบาดเจ็บไม่ถึง200สงบจากปี 20 มาถึง 47
ครับ
27 ปี
ครับ
กระทั่งมาถอนทหารออก 1 ตุลา 46 เอาตำรวจเข้าแทน
อืม
4 มกรา 47 ก็เกิดปล้นปืนขึ้น
ครับ
นะ ทางนายก ทักษิณท่านก็ตั้งกองอำนวยการสันติสุข ชายแดนภาคใต้ขึ้น
ครับครับ
มีพลเอกชวลิตเป็นผอ.ผมเป็นรองแต่ผมเนี่ยลงไปอยู่ในพื้นที่
อืมครับ
พอดีเกิดปัญหาคือเซะ
ครับ ก็เลย
วันนั้นผมเลยโดนย้ายออกมา
ครับ อืมครับครับ
ซึ่งวันนี้ผมพูดจริงๆผมเสียดายมาก
อืมแต่สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเยอะจาก
ครับ
47 ที่ผ่านมาใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ
ยุทธวิธีของท่านก็อาจจะใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่จะมีวิธีการอย่างไรถ้าหากว่าจะใช้วิธีการแบบกองโจรหรือทำสงครามกองโจรสู้กับทางผู้ก่อการร้ายเนี่ยอย่างนี้มันก็ทำให้เกิดการสูญเสียเยอะขึ้นไปอีกเพิ่มขึ้นไปอีกทั้งนั้นเราจะทำยังไงฮะ
คือการสูญเสียเนี่ยมันต้องยอมสูญเสีย เราต้องยอมสูญเสียเราต้องยอมเจ็บปวด
ครับ
เราจะทำยังไงได้ฮะ
เพื่อที่จะดึงแนวร่วมประชาชนมาเป็นฝั่งเราให้ได้
ครับ ครับใช่เพราะวันนี้จากปี
ครับ
47 เนี่ยนะฮะ มาถึงวันนี้ เหตุก่อการ 10,000 กว่าครั้ง
อือฮึ
ตายบาดเจ็บเกือบ
อืม
14,000 รัฐเสียเงินไปเนี่ยประมาณ 120,000 ล้าน
ครับ
กับผมอยู่ 4 ปีเนี่ย
อือฮึ
นะฮะ ตายบาดเจ็บไม่ถึง200 คน
ครับ
คุณจอมต้องเลือกเอาอันไหน
อืมท่านนะแต่ว่าวิธีการในการที่จะใช้ว่าถ้าจะบอกว่าวิธีการของท่านก็คือตาต่อตาฟันต่อฟันก็ว่าอย่างนั้นก็คงจะไม่ผิดนัก
ไม่ใช่ฮะ
แหละฮะ
ไม่ใช่
ครับ
ถ้าพูดว่าตาต่อตาฟันต่อฟันผมไม่เคยพูด
อือฮึ
อันนี้หมายถึงว่าการล้างแค้น
อืมครับ
นักเลงเขาพูดกัน
ครับ
แต่ผมพูดนี่หมายถึงยุทธวิธีทางทหาร
อันนี้คือ อืม
ที่เขาใช้กันในการปราบปรามกองโจร
ครับ อืม
เขาใช้3ขั้นตอนขั้นตอนที่3คือ reconstruction คือการบูรณาการ
อืม
เหมือนคุณจอมจะปลูกบ้านเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณจอมไม่ถมที่ปรับพื้นคุณจอมปลูกบ้านได้ไหม
ครับ
อันนี้เป็นขั้นที่ 3แล้วขั้นตอนเป็นแบบนี้อันนี้เป็นหลักสาทางทหาร
อืม อืมอืม หลักทางทหาร
ยุทธวิธีทั่วไป
ที่เป็นยุทธวิธีในการทำสงครามที่
ครับสงครามกองโจร
สงครามกองโจรที่ว่ากันเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง เป็นหน่วยงานให้บริการด้านการทะเบียน และบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อรักษาสิทธิของคนไทย โดยนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยมาให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อมโยงระบบฐานข้อมูลกับสำนักทะเบียนกว่า 2,000 แห่ง และหน่วยงานของรัฐกว่า 100 หน่วยงาน
ระบบการทะเบียนที่ทันสมัยและเป็นสากล เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาล ในการให้บริการที่ดีที่สุด กับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
ร่วมเดินทางเปิดโลกไปกับเรา ในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่าง ครอบคลุมถึงเทคโนโลยี ศิลปะวัฒนธรรมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน มาพบกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทาง Voice TV และทาง www.voicetv.co.th แล้วคุณจะได้รู้ว่าโลกใบนี้ของเรากว้างใหญ่กว่าที่คุณคิด
มาเติมแรงบันดาลใจในการถ่ายภาพ กับการค้นหาประสบการณ์ใหม่ที่อยู่ไม่ไกล ให้งานถ่ายภาพเป็นงานสร้างสรรค์ในมุมมองใหม่ไม่เหมือนใคร การถ่ายภาพสะท้อนศิลปะสังคม วัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่
พบกับมุมมองใหม่และเวลาใหม่กับรายการ Snapshot ทุกวันอาทิตย์เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิการายการที่ทำให้การถ่ายภาพไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้พูดคุยกับพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีนะครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาภาคใต้นะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลนั้นมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาแล้วนะครับการแก้ปัญหาภาคใต้นั้นจะมีความหวังมากน้อยแค่ไหน เรื่องของแนวคิดในการที่จะเรียกว่าทำสงครามกองโจรกับผู้ก่อการร้ายในภาคใต้ ถ้าหากว่ารัฐบาลใช้ความรุนแรงเกินไปนะครับมีการไปดำเนินการที่รุนแรงเกินไป ความรุนแรงนี้ก็จะนำไปสู่การที่หลายคนวิเคราะห์ก็สุดท้ายก็เข้าทางโจรอยู่ดีก็คือกลุ่มผู้ก่อการร้ายต้องการให้เหตุการณ์ภาคใต้มีความรุนแรงรัฐบาลประเทศไทยใช้ความรุนแรงกับคนในพื้นที่แล้วจะหยิบยกเอาประเด็นนี้เข้าไปสู่ในเวทีสากลนี่คือสิ่งที่รัฐบาลไทยกลัวถ้าทำตามแนวคิดท่านว่ามันจะเข้าล็อกนี้ทันที
ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าที่ผมบอกแล้วว่า เราไม่ใช่ว่าเกิดตาต่อตาฟันต่อฟันล้างแค้นทั่วไป สงครามแบบนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยคือเราต้องการเราจะเอาประชาชนแต่ถ้าสงครามเราต้องดึงประชาชนมาเป็นพวก
ครับ
เพราะนั้นคนที่เราจะทำลายคือแกนนำกำลังติดอาวุธ ซึ่งคิดแล้วมีไม่200-300 คนเอง นะฮะ
ครับ
แล้วทุกวันเนี่ยตายบาดเจ็บ เกือบ 15,000 แล้ว
ครับ
ทำไมฮะ
ตำรวจทหารประชาชน
ใช่ วันนี้
ครับ
ตั้งแต่47มานี่ตายบาดเจ็บเกือบ 15,000 คนแล้ว
ครับ
ต้องเลือกเอาแล้วคุณจอมต้องเลือกแล้วคุณจะเอาแบบไหน
อ่าฮะ หมายถึงว่ารัฐบาลเองก็ต้องชั่งน้ำหนักดู
ฮะ ใช่
นะว่าเราจะสูญเสียอะไรมากกว่ากันอะไรยังไง
ฮะ ก็อย่างผมเรียนให้ทราบผมอยู่ 20ถึง24นะฮะ
ครับ
ตายบาดเจ็บประมาณ100สงบไป27 ปี
ครับ ท่านคิดว่าเราควรจะระวังหรือว่าต้องแคร์ไหมครับกับประเด็นที่บอกว่าทำอะไรแรงไปเด็ดขาดเกินไป ประเด็นนี้จะถูกนำขึ้นไปสู่เวทีโลก OIC หรือว่าสมาคมของโลกมุสลิมอะไรทั้งหลาย
เรื่องอันนี้ถ้า ตามหลัก ยุทธวิธีทางทหารที่ผมบอก3ขั้นตอนเนี่ยไม่ถือเป็นรุนแรงหรอกครับ
ครับ
เพราะว่าวันนี้มันรุนแรงอยู่แล้ว ใช่ไหม
ครับ
ตายบาดเจ็บทุกวัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบผมว่าเนี่ยอย่างผมอยู่4 ปีเนี่ย
ครับ
ตายบาดเจ็บไม่ถึง100 สงบไป27
ครับ
ปี
ทีนี้การจะคัดการจะรู้ว่า แกนนำติดอาวุธที่อยู่ในพื้นที่ 3-4 จังหวัดเนี่ย เชื่อว่าเราฝ่ายข่าวหรือฝ่ายหน่วยข่าวของรัฐบาลเราเนี่ยมีข้อมูลไหมครับว่าคือใครชัดเจนหรือเปล่าว่าเป็น แกนนำติดอาวุธอะไรต่างๆเหล่านี้เรามีข้อมูลอยู่พร้อมเหรอฮะในการที่จะไปดำเนินการกับ
อันนี้เรามีข้อมูลฮะ
อือฮึ
ข้อมูลอยู่พร้อมอยู่
อืม
เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ย 16,792 หมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันมีหมู่บ้านสีแดงประมาณ500หมู่บ้านเอง
อืม
ผมบอกยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยเราต้องคุมหมู่บ้านพวกนี้ให้ได้ ใช่ไหมไม่ใช่ว่ามีทั้ง
แต่ปัญหา ครับ ใช่
3 จังหวัดไม่ใช่ฮะมีแค่นั้นเอง
ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยท่านคิดว่าเราคุมได้แล้วยังเพราะดูเหมือนว่ายังคุมไม่ได้อยู่นะฮะ เพราะตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ที่คุมไม่ได้ก็ ถ้าพูดถึงสถิตินะฮะใน1 ปี เดี๋ยวผม
ครับเชิญฮะเชิญฮะ
ขอดูนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะ รัฐบาลที่แล้วกับรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย รัฐบาลที่แล้วเนี่ยตั้งแต่1 ตุลา
ครับ
53ถึง30 กันยา 54ในรอบ1 ปีเนี่ย ก่อการร้ายนี่907 ครั้ง
รัฐบาลที่แล้ว
ฮะ
อ่าฮะปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งฮะ เสียชีวิต561บาดเจ็บ 939แต่รัฐบาลนี้
อืม
ก่อการร้าย755 ครั้ง น้อยลงนะ
อืมอืม700
ตายเสียชีวิต425
อืม
บาดเจ็บ 740เห็นว่าสถิติลดลง
อืม ครับลดลงแต่ว่าคุณภาพของความสูญเสียจะมากขึ้นใช่ไหมฮะ
นะฮะ
เห็นมีการบอกว่า น้อยลงก็จริงแต่ว่า
คือสาเหตุที่มันเกิดความรุนแรงเมื่อ 2-3 วันนี้มันมีปัจจัยอยู่2
ครับ
อัน
ครับคืออะไรฮะ
อันแรกคือว่า พวก RKK ซึ่งเป็นเด็กรุ่นหนุ่มสมัยใหม่เนี่ย
อืม
ได้รับการอบรมมาแบบผิดๆคือช่วงนี้เป็นช่วงถือศีลอด
อืม ครับ
เขาได้รับมาว่า ถ้าทำลายข้าศึกได้ในช่วงนี้จะได้บุญ
มากครับ
มาก
อืม
ถ้าตายไปจะได้ไปเฝ้าพระอัลเลาะห์
อืม
นะ
ครับ
อีกอันหนึ่งอย่างผมชี้ให้เห็นว่าช่วง1 ปีเนี่ย ของรัฐบาล
ที่แล้ว
ยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันลดลง
อืม
ประชาชนเนี่ยหันมาร่วมกับเรามากขึ้น
ครับ
เพราะนั้นโจรก่อการร้ายก็ ต้องแสดงศักยภาพ
อืม
คุณจอมจะเห็นว่าเหตุ หนักๆเนี่ย เกิดจากตำรวจทหารทั้งนั้นเลย
ก็ใช้ทหารตำรวจเป็นเป้าใช่ไหมฮะ
เป็นเป้าทั้งนั้นเลยเพื่อให้ประชาชนกลัว
ครับอืม แต่ปัญหาก็คือว่าทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะรักษาตำรวจทหารได้มาตรการในการที่จะ
นะ
ไม่ให้ต้องเป็นต้องสูญเสียเนี่ยให้เจ้าหน้าที่รัฐต้องสูญเสียเนี่ยท่านคิดว่าต้องปรับอย่างไรถ้าอย่างนั้นนับจากนี้เนี่ย
คืออย่างนี้ครับ กองโจรเนี่ยได้เปรียบ
ครับ
วันเวลาสถานที่ เขาเป็นฝ่ายเลือก
อืม
ในการทำงาน
ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วของเราเนี่ย พื้นที่ภาคใต้เนี่ยอย่างเช่นคุ้มครองครูเนี่ย ในหลักสงครามกองโจรเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรเนี่ยอย่าทำเป็นแพทเทิร์น
ครับ
ทหารเราคืออย่างเงี้ย7 โมงไปรับครูออก
อืมใช่ครับ
3 โมงเย็นรับกลับอยู่เส้นทางเดิมอยู่เงี้ย
อืม อืมครับ
มันก็ต้องโดน
ครับ พูดถึงเรื่องของกำลังพลเราก็มีกันอยู่เยอะแล้วนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
ครับครับ เยอะ
ดูเหมือนว่าทางกองทัพเองก็ต้องการเพิ่มเติมส่วนนี้แล้วอย่างเนี้ยแค่อากาศยานเพื่อจะใช้ในการลาดตระเวนเนี่ย
ครับ
มันควรจะถูกใช้มานานแล้วด้วยซ้ำแต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังเพิ่งคิดกันถึงเรื่องนี้ท่านคิดว่าอย่างไงในแง่ของกำลังคนอาวุธยุทโธปกรณ์ในภาคใต้ตอนนี้คือถือว่าพร้อมและยังกับการต้องดูแลความปลอดภัยของประชาชน
ผมคิดว่าพร้อมแต่ว่าปัญหาหลักคือว่า ผมเนี่ยคัดค้านมานานนะและผมไม่เห็นด้วย
ครับ
ที่เอาทหารจากภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน ลงไปทำงานภาคใต้
ครับ
ที่ผมไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเพราะทหารพวกนี้ หนึ่งไม่ชำนาญภูมิประเทศ
ครับ
สองภาษา
อือฮึ
ขนบธรรมเนียมประเพณีไม่รู้เขาพูดอะไรไม่รู้เลย
อือฮึ อือฮึ
ทำให้ทหารเนี่ย ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ
ในการที่จะใช้ชุดเล็กๆเล็กๆในตามล่ากองโจร
อืมเพราะไม่คุ้นเคยกับพื้นที่และวัฒนธรรม
ครับไม่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของสงครามกองโจรต้องใช้ชุดให้เล็กที่สุด
ชุดเล็กครับ
และต้องรู้พื้นที่มากที่สุด
ครับต้องรู้พื้นที่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของ
ครับจุดอ่อนของทหาร
กำลังพลที่มาจากพื้นที่อื่นเอาละครับเดี๋ยวพักกันอีกสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ครับ
ท่านทะเบียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการรักษาสิทธิของพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นอย่างยิ่ง
You've been my mom for a really
นี่
วันแม่ แห่งชาติ
long time, and you know
สวัสดีวันแม่ Happy Mother's Day ครับแจ็คกี้ คือไหน ๆ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะทำอาหารเป็นเวอร์ชันสำหรับวันแม่แจ็คกี้ มีซุปใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
มีซุปด้วยนะ โอ้โห
You're my very favorite mom, even when you forget my name. And how can I tell you how much I love you in a way that
Cooking with Jackie.
Cooking with Jackie.
มาคุยกับพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีที่ปรึกษาของท่านนายกรัฐมนตรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของการแก้ปัญหาภาคใต้เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ กองทัพก็มีอยู่แล้วแต่ท่านคิดว่าควรจะเสริมเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่ทำให้การแก้ปัญหาภาคใต้ของทางฝ่ายกองทัพมีความเข้มงวดมากขึ้น
สำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนะฮะผมว่า เรามี พอที่จะทำสงครามกองโจร
ครับ
นะครับ แต่ปัญหาอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า ผมไม่เห็นด้วยที่เอาทหาร จากภาคอื่นลงมาภาคใต้
จากที่อื่นมา ครับ แต่ว่าพื้นที่ถ้าเกิดเอาทหารในภาคใต้อย่างเดียวมันก็ไม่พอกำลังพลมันจะน้อย
พอครับ
พอเหรอฮะ
ครับคนอยากเป็นทหารเยอะตอนนี้ครับ
ครับ งั้นแสดงว่าเห็นด้วยกับครับ
เพราะช่วงที่ผมอยู่เนี่ยนะ4 ปีเนี่ย ผมมีกองพันเดียวนะครับ ที่ทำงานใน3จังหวัดแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
กองพันปัตตานีกองพันเดียว แต่ผมไปฝึกตำรวจ
ครับ
ไปถามพลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญ ตอนนั้นเป็นสารวัตรใหญ่บันดังสตา
ครับ
พลตำรวจโทธีรวุฒิบุตรศรีภูมิเป็นสารวัตรใหญ่ปัตตานีผมเอาตำรวจเนี่ยมาฝึกในค่ายอิงคยุทธเป็นชุดละ6 คน 6 คน 6 คน ช่วยตอนนั้นทำงานได้
อืม
ทำการภาคใต้สงบไปถึงปี 47 จาก
ครับ
20 นะฮะ
ครับ ยังสรุปแล้วในส่วนของศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาท่านเชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาใต้ได้แค่ไหนอย่างไรฮะศูนย์ที่ท่านนายกตั้งขึ้นมา
ผมคิดว่าท่านนายกก็คงเข้าใจว่าการทำงานภาคใต้ต้องมีเอกภาพ
อืม
นะฮะ
ครับ
ท่านถึงตั้งศูนย์อันนี้ขึ้นมา ผมว่าเป็นการดีเพราะสมัยที่ผมลงไปปี 20 เขาก็ตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบชายแดนภาคใต้ขึ้นมามีพลเอกเทียนชัยสิริพันธ์เป็นผอ.
จะ ครับ ครับ
แต่ผมเนี่ยเป็นผู้กำหนดกำลัง แม้สมัยนายกทักษิณ ก็ตั้งกองอำนวยการเสริมสุขชายแดนภาคใต้ขึ้น
ครับ
พลเอกชวลิตเป็นผอ.ผมเป็นรองแต่ผมลงมาอยู่ในพื้นที่
ครับ
เพราะนั้นวันนี้ตั้งขึ้นมานี่ผมคิดว่า
แต่ว่า แต่ศูนย์นี้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จะทำให้ทำงานได้ประเมินสถานการณ์ได้ตรงกับข้อเท็จจริงแค่ไหนอย่างไร
แต่ที่ผมฟังข่าวก็
ครับ
รู้สึกจะให้แม่ทัพภาค 4เป็นคนบูรณาการในพื้นที่
ครับ อย่างเรื่องของกรมนกับสปตเนี่ยอย่างที่ทุกวันนี้ก็คือดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเอกภาพในการทำงานจริงๆแล้วควรจะทำอย่างไรให้ทั้งสองหน่วยงานนี้ไปในทิศทางเดียวกันหรือว่าไม่จำเป็นหรือยังไงฮะ
ครับ ผมคิดว่าเมื่อตั้งศูนย์อันนี้ขึ้นมาได้นะฮะทุกคนก็กำหนดแนวทางลงไป
ครับ
นะครับ
ก็สามารถที่จะ
จะไปด้วยกันได้ครับ
ดำเนินการได้ อย่างท่านพัลลภเองก็เป็นที่ปรึกษาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านนายกได้ขอคำปรึกษาในเรื่องนี้ไหมครับ
ครับ คือ วันนี้มีรองนายก
อ๋อ
พลเอกยุทธศักดิ์อยู่ครับ
ครับ
ท่านรับผิดชอบอยู่ ผมพูดง่ายๆคือว่า ผมเป็นรุ่นพี่ท่านนะ
อ๋อครับ
ในเมื่อท่านรับผิดชอบอยู่ ผมก็ไม่อยากเข้าไปแทรกแซงท่าน
ครับแต่ว่าก็สามารถที่จะ ให้คำแนะนำข้อเสนอได้
ถ้ามาขอคำแนะนำผมก็ให้คำแนะนำได้
ครับ
ครับ
เป็นเพราะว่าแนวคิดของท่านเองอาจจะดูแบบรุนแรงหรือว่า เด็ดขาดในการแก้ปัญหาภาคใต้หรือเปล่าก็เลยทำให้ท่านนายก กลัวที่จะหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเป็นแนวคิดที่อาจจะยังไม่เหมาะในสถานการณ์ตอนนี้หรือเปล่า
คือปัญหาภาคใต้ขณะนี้ ก็ต้องเลือกแหละครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
ครับ
นะฮะ ผมอยู่4 ปีผมใช้วิธีเนี่ย วิธีบรรยุวิธีที่เขาใช้กันทั่วไป
ครับ
ที่มี3ขั้นตอนนะฮะ
อืม
ก็สงบไปถึง27 ปี
อืม
แต่วันนี้ใช้วิธีแบบนี้
ครับ
ตายบาดเจ็บกับ 14,000 รัฐเสียงบประมาณไป
อืม
120,000 ล้าน คุณจอมก็ต้องเลือกเนี่ย
อืม
จะเอาแบบผมหรือจะเอาแบบนี้
อืมครับ
ซึ่ง ถ้าเอาแบบผม ผมคิดว่าตายบาดเจ็บเนี่ย ไม่เกิน 300ต้องยอมสูญเสียครับไม่มีหรอกสงครามที่ไหน
อืม
ไม่มีการสูญเสีย
ครับ อืม
ก็จะต้องเลือกเอาละครับวันนี้ต้องเลือก
อืมครับ เพื่อที่จะหยุดยั้งความสูญเสียที่จะอาจจะมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ มาใช่ฮะ
อืม
ครับ
ครับครับซึ่งแนวคิดนี้แหละอาจจะทำให้คนในพื้นที่เองก็อาจจะ ไม่เห็นด้วยหรือเปล่าก็เลยทำให้ท่านนายกเองก็ไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้มาตรการเด็ดขาดอย่างที่ว่า
วันนี้เนี่ยคนโทรในพื้นที่นะฮะโทรศัพท์มาหาผมทุกวันนะบอกเมื่อไหร่ผมจะลงไป
<laughs> ครับ
แต่คนที่อยู่ตรงข้ามกับผมไม่อยากผมลงไปก็ค้านทุกวัน
คนที่อยู่ตรงข้ามนี่คืออยู่ในพื้นที่หรือว่าอยู่ในตรงไหน
ครับ ในพื้นที่นะครับพื้นที่
อ๋อครับ
มีหลายคน
อืม
เยอะมากที่ไม่อยากให้ผมลงไป
ครับมีวิธีการอื่นไหมครับที่อาจจะเรียกว่าไม่ต้องใช้ วิธีการที่จะเรียกว่ารุนแรงแล้วก็นำไปสู่การตายเพิ่มขึ้น300 400เนี่ย การเจรจาการพูดคุยเชื่อว่าจะได้ผลไหมครับในที่สุดเห็นมีการไปเกาะกลุ่มเจรจากับขบวนการอยู่
คืออย่างนี้ครับการเจรจาเนี่ย ไม่ได้ผลหรอกเพราะว่าปัญหาภาคใต้เนี่ยไม่ใช่บังเกิด5 ปี 10 ปีนี่
ครับ
เกิดมาตั้งสมัยรัชกาลที่7พระองค์ทรงเลิกเจ้าผู้ครองมาเป็นเทศาภิบาล เจ้าเมืองปัตตานีก็ก่อการกบฏ
ครับ
พระองค์ก็ส่งทหารไปปราบ เขาก็พาครอบครัวหนี ไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ตั้งขบวนการโจร แบ่งแยกดินแดนขึ้นมา
อืม อืม
ก็มีมาก็สืบทอดมาตั้งแต่สมัยนั้น
อืม
จนทุกวันนี้
ครับ ทำไมถึงคิดว่าการเจรจาพูดคุยกันในกลุ่มต่างๆถึงไม่ได้ผลครับ ถึงแม้ว่า
ไม่ได้ผลแล้วเพราะวันนี้เขาเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายลุกลานเขา
ครับ
เขาบอกรัฐปัตตานีนี่เป็นของเขา เด็กได้รับโอกาสอบรมมันอย่างนั้นเลย เพราะนั้นวันนี้ไปพูดยังไงก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ
ครับ อืม มันก็เลยต้องใช้วิธีการเดียวก็คือการจะต้องดำเนินการในเรื่องของสงครามกลองโจรสู้กับทาง
สงครามกองโจร
ก่อการร้าย
ไอ้ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่า ตาต่อตาฟันต่อฟันอันนั้นมันรุนแรงเนี่ยมันเป็นการแก้แค้น
อ่า ครับ แต่เป็น
อันนี้ผมว่ายุทธวิธี นะ
อืม
ในการปราบปรามกองโจร
อืมครับ
ที่ผมเคยเป็นหัวหน้ากองโจรมาแล้วผมก็ปราบกองโจรมาแล้วผมใช้ได้ผล
ใช่ครับ อืมครับ
ผมถึง
ครับ
มาคุยคุณจอมวันนี้เล่าให้ฟังวันนี้
เล่าให้ฟัง โอเคครับขอบพระคุณมากที่มาร่วมรายการวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านพัลลภท่านพลเอกพัลลภ ปิ่นมณีผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
เรื่องของพลังงานที่คนไทยต้องรู้ ตอนอันดับกับภาพลวงตา